Sorry ass D J.
คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็เป็นบุคคลที่หลายคนนะที่ทำธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้วเนี่ยจะเข้าใจดีก็คือคู่ชีวิตเรานั่นเองนะครับคนที่อยู่ข้างหมอนคนที่มีอำนาจนะคนที่เบ็ดเสร็จทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นนะการไปการมาการสนับสนุนการไม่เห็นดีไม่ไม่เห็นด้วยนะอันนี้ทุกท่านก็ต้องทำอย่างไรดีนะครับทำอย่างไรให้ภรรยาเราให้คู่ชีวิตเรานะให้บุคคลที่เป็นญาติพี่น้องเราเพราะเขาเหล่านี้เปรียบเสมือนนะครับแรงขับเคลื่อนนะจะขับเคลื่อนได้หรือไม่ได้ถ้าคนเหล่านี้ไม่เห็นด้วยกับเราไม่สนับสนุนกับเราต่อต้านกับเราเขาเรียกว่าเจอแรงเสียดทานที่เยอะมากฉะนั้นวันนี้เราต้องพยายามนะครับหลีกเลี่ยงกับคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะภรรยาหรือสามีเรานี่แหละนะครับเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ทำอะไรก็แล้วแต่นะไม่เห็นด้วยเนี่ยยากเลยถ้าเขาไม่เห็นด้วยถ้าเขาไม่สนับสนุน แน่นอนนะครับผมเข้ามาใหม่ๆผมขอเล่าย้อนหลังนิดนึงเราก็เป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งนะนะปกติเป็นคนไม่ค่อยกล้าชมตัวเองเนาะ แล้วพอเราเข้ามาทำธุรกิจซูเรียนเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำอย่างไรนะให้ภรรยาอันแสนสวยของเราเนี่ยนะให้เข้าใจก็ต้องนั่งคุยกันก่อนนะนั่งปรึกษาคุยกันตกลงกัน ท่านครับวันนี้นะทำไมต้องพูดแบบนี้เพราะการที่เราจะก้าวไปให้ถึงฝันการที่เราจะเดินไปเนี่ยนะฝ่าฟันและจะเป็นแบบอย่างให้กับคู่ชีวิตอีกหลายๆคนที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรา หรือ sideline ก็ดีเพื่อนร่วมงานก็ดีหลายคนเนี่ยที่เขากำลังแอบมองเราอยู่ที่เขากำลังจ้องนะที่จะก๊อปปี้เราคนนิ่งเราอยู่เนี่ย เราเองจำเป็นจะต้องตัดสินใจอย่างแน่วแน่อันที่หนึ่งนะครับไม่วอกแวกนะไม่ออกนอกลู่นอกทางให้เกียรตินะครับกับบุคคลและก็ตั้งใจทำเป้าหมายของเราอย่าโลเล อย่าให้มันเสียเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไปเสียผู้เสียคนระหว่างทาง นะมันก็เลยมันก็เลยเป็นเหตุปัจจัย นะผมเองก็ต้องคุยกันก่อนว่าเฮ้ยเราต้องทำซูเรียนให้สำเร็จถ้าไม่สำเร็จเราเราจะนะ เอ่อเราจะเขาเรียกขาดความขาดความเป็นผู้นำต่อเธอฉะนั้นวันวันนี้การที่เราได้ตกลงกันเนี่ยหนึ่งตกลงว่าเราจะไม่วอกแวกเราจะซื่อสัตย์ต่อกันนะและเราจะประสบความสำเร็จทั้งสองอย่างสามข้อที่คุยกัน ทำไมถึงบอกว่าประสบความสำเร็จทั้งสองอย่างแปลว่าอะไรรู้ไหมฮะแปลว่าเราจะสำเร็จในธุรกิจซูเรียน และก็ครอบครัวต้องไม่แตกครอบครัวต้องนะครับมีความแน่นและรักกันมากขึ้นจนคู่ชีวิตหลายๆคนเนี่ยเอาเราไปเป็นแบบอย่าง นะอันนี้ก็คือการได้พูดคุยกันกับภรรยานะตอนที่จะตัดสินใจ ต่อสู้นะครับความสำเร็จเนี่ยเขาบอกว่าความสำเร็จเนี่ยมันต่อสู้ด้วยลำพังตัวเราเองไม่ได้นะ จริงๆแล้วไม่เฉพาะงานเครือข่ายหรอกครับ ทุกงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการทำธุรกิจอย่างอื่นนะครับการดำรงชีวิตนะการมีชีวิตคู่เนี่ยมันคือบุคคลที่เขาเรียกคนหนึ่งคนสองคนมาเป็นคนคนเดียวกันไม่ว่าจะความคิดไม่ว่าจะความชอบเห็นไหมไม่ว่าจะการนะครับการกระทำนะต้องทำไปในทิศทางเดียวกันต้องสนับสนุนกันต้องไม่ขัดแย้งกันนะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะแล้วความสมบูรณ์แบบของชีวิตคู่เนี่ยนะก็จะก็จะไปได้ไกลไปได้ถึงเป้าหมายเร็วกว่าคนอื่นแต่กับหลายคนเนี่ยนะครับนะคิดทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยให้ ให้ความสำคัญกับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคู่ชีวิตหรือภรรยาสามีเรานั่นเองนะครับหรือญาติพี่น้องเรานั่นเอง ผมเองนะครับมากกว่านั้นเนี่ยนะในในครอบครัวผมเนี่ยช่วงที่ผมทำใหม่ๆผมทำอย่างไรให้ให้พ่อแม่เนี่ยนะเขาเห็นด้วยกับเราสนับสนุนเราเนี่ยผมก็ต้องไปเล่าให้ท่านฟังก่อน ว่าวันนี้ผมได้ตกลงปรงใจแล้วผมจะหยุดขายข้าวต้มปลาแล้วมาทำธุรกิจซูเรียนเห็นไหมอย่างน้อยๆเขาจะได้รู้และเข้าใจว่าเออเราจะตัดสินใจทำแบบนี้นะ แล้วเขาก็จะถามเราว่าฉันจะต้องอ่าแม่จะต้องช่วยอะไรบ้างอ่าพ่อจะต้องทำอะไรบ้างนะอย่างแรกเราเราก็ไปทำให้พ่อแม่เราคนใกล้ตัวเราภรรยาเราผัวเราสามีเราเนี่ยนะให้เขาได้รู้ได้เห็นนะได้เข้ามาสัมผัสเหมือนเราเป๊ะเลย นะผมเองก็นะไม่อยากทะเลาะไม่อยากที่จะมีปัญหาผมก็ไปรับพ่อรับแม่นะมานั่งฟังประชุมให้เขามาเห็นว่านี่คือธุรกิจที่ผมทำและผมตัดสินใจว่าผมจะต้องสำเร็จกับมันให้ได้ นะพาท่านมาถึงปุ๊บเราก็เปิดใจเขาเหมือนเหมือนเราคุยกับคนอื่นทำทุกอย่างนะนะไม่ว่าจะเป็นภรรยาไม่ว่าจะเป็นสามีไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเราเราก็คงต้องทำเหมือนเดิมแต่ เราจำเป็นจะต้องมีนะครับคนที่สำเร็จสักนิดนึงเช่นเป็น upline นะเป็นแม่ทีมระดับสูงที่ได้เงินแสนเงินล้านได้รถยนต์จริงๆมีตำแหน่งมีประสบการณ์มีความสามารถนะที่สำเร็จมาจากด้านนี้จริงๆนะให้เขาเป็นตัวช่วยเรานิดนึงเพื่อเป็นการยืนยันว่าอ๋อวันนี้ นะครับเขามีแบบอย่างอ๋อมันมีตัวช่วยทุกท่านครับ เราเองก็ต้องเปิดใจนะคนใกล้ตัวทำให้ท่านเห็นทำให้ท่านยอมรับทำให้ท่านเชื่อเหมือนเรานะมากกว่ามากกว่านั้นนอกจากให้เขาเห็นผลิตภัณฑ์สาธิตให้ดูได้ให้ทดลองกินทดลองใช้ นะแล้วก็พาและเชิญเข้าเอเจนซี่นะมาฟังธุรกิจมาฟังประชุม นะหลังจากนั้นก็เชิญนะนะคุณแม่และคุณพ่อผมเนี่ยมาถึงบริษัทเลยเห็นไหมภรรยาก็จะต้องพาไปให้เห็นสามีเราก็ต้องทำให้เขาเห็น เพื่อจะได้ลดนะเขาเรียกแรงเสียดทานหรือการทะเลาะกันหรือการที่นะไม่เข้าใจคุยคนละภาษาบางคนเป็นนะฮะอยากทำแต่กลับบ้านเนี่ยนะกลับดึกก็ต้องระมัดระวังนะเวลาอยู่ห้องประชุมก็กังวลเห็นไหมเพราะเราไม่ได้เคลียร์เพราะเราไม่ได้เตรียมนะฉะนั้นถ้าท่านเองตัดสินใจแน่วแน่และที่จะสำเร็จในงานนี้นะท่านจะต้องทำเรื่องนี้ให้ได้นะอย่าให้มีการทะเลาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนใกล้ตัวเรานั่นเองนะครับผมเองก็ทำแบบนี้นะรับตำแหน่งผมก็เชิญคุณแม่มาจากเชียงราย นะแรกเริ่มก็เชิญคุณแม่ไปเชียงรายพอไปขยายทีมก็พาคุณแม่ไปเพื่อนคุณแม่ก็ให้ให้เพื่อนให้แม่เนี่ยพาไป ผมทำอยู่แบบนี้นะจนจนทุกคนที่อยู่รอบตัวรวมถึงญาติพี่น้องทุกคนเนี่ยก็ค่อยๆนะให้ความสนับสนุนเราเห็นไหมจากจะทะเลาะจากที่จะนะไม่เข้าใจก็เกิดความเข้าใจพอเกิดความเข้าใจเนี่ยรู้ไหมครับอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะง่ายไปหมดเลย นะครับ นะจากน้องไม่กินไม่ใช้ก็หันมาทดลองยาสีฟันเห็นไหมทดลองยาสีฟัน จากน้องไม่เคยดื่มเครื่องดื่ม เครื่องดื่มเลยก็เล่าให้เขาฟังนะบวกกับพ่อแม่เราก็ช่วยสนับสนุนนะส่งเสริมเรานะแล้วก็ค่อยๆจากหนึ่งไปสองจากสองไปสามหลังจากนั้นน้องก็พอกินใช้ดีก็เริ่มแนะนำคนให้เราพ่อกับแม่ก็เริ่มแนะนำคนให้เราทีนี้ภรรยาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะคุยภาษาเดียวกันนะวันนี้จะไปไหนจะทำอะไรแล้วไปด้วยกันเห็นด้วยกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นหัวข้อที่ว่าอย่าทะเลาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเมื่อคนใกล้ตัวเห็นดีเห็นงามแล้วนะทุกคนสนับสนุนแล้วสุดท้ายคนเนี่ยนะยังมีด่านสุดท้ายครับ ที่ส่งเสริมให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายเป็นเพราะอะไรรู้ไหมฮะ คือสำคัญที่สุดเลยนะไม่ทะเลาะกับคนรอบตัวไม่ทะเลาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่สุดท้ายหลายคนชอบทะเลาะตัวเองครับนะทะเลาะตัวเองไม่มั่นใจลังเลนะทำแล้วไม่ได้ดั่งใจทำอะไรแล้วคิดอะไรแล้วนะหรือทำแล้วมันไม่ได้ไม่เห็นผลไม่เห็นเขาเรียกผลลัพธ์เนี่ยบางคนก็นะชอบทะเลาะตัวเองนะอันนี้คือหลักการทะเลาะความคิดตัวเอง ฉะนั้นความคิดเนี่ยผมก็เป็นนะครับแรกเริ่มเนี่ย รายได้เราทำใหม่ๆมันมันมักจะไม่สมดุลกับรายจ่าย นะการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะเหมือนเหมือนผมขายข้าวต้มปลาก็ต้องลงทุนเยอะ แต่ได้ได้กำไรนะวันหนึ่งหลักพัน นะหลักพันแต่เราลงทุนเป็นหลายแสน นะเป็นหลายแสนโดยเฉพาะคนที่ลงทุนเป็นหลักร้อยล้านฉะนั้นนักธุรกิจหรือคนลงทุนเขาจะเข้าใจแต่บังเอิญเราทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายที่มันนอกเหนือจาก ที่เราคาดไม่ถึงก็จะเป็นค่าเดินทาง นะค่ากินค่าน้ำมันนะพวกนี้มันจะเกิดมาระยะระหว่างทาง นะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบนี้นะมันก็คือเราเราเคลียร์กับความคิดตัวเองละนะความคิดต่อมาที่บอกว่าเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะเราก็ต้องเคลียร์ให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยคนอื่นทำได้นี่ทำไมเราทำไม่ได้เฮ้ยคนอื่นเป็นไปได้เราก็ต้องเป็นไปได้สิเห็นไหมอันนี้คือการทะเลาะและก็นะเคลียร์ความคิดตัวเองให้หมดนะครับบางทีอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาบอกว่าถ้าทำอะไรแล้วทำด้วยจิตวิญญาณ นะเข้าใจตัดสินใจอย่างแน่วแน่นะถ้าคิดจะทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จเนี่ยคุณก็ต้องผ่านกระบวนการคิดนะคิดข้ามตัวเองให้ได้นะผมเองมาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมเป็นคนมีความไม่มั่นใจตัวเองเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอ่ะนะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ไม่มีความมั่นใจเลยที่จะทำงานนี้ นะแต่ก็แต่ก็ตัดสินใจแล้วนะคนเราเมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ยนะเราต้องเคลียร์ความคิดเราให้หมดอย่าให้ติดอย่าให้ความคิดตรงนั้นเนี่ยมันมาครอบงำเราเราต้องก้าวข้ามมันให้ได้ทุกท่านครับการที่เราก้าวข้ามความคิดตัวเองได้เนี่ยนะมันก็จะเป็นผลดีนะมันจะไม่ทะเลาะกับตัวเองบางคนเนี่ยพอไม่เคลียร์ความคิดตัวเองไหมฮะก้าวไปข้างหน้าห้าก้าวถอยสิบก้าว มาวันนี้ upline ไม่ตามคนอื่นไม่ตามเราก็จะไปไม่ถึงเป้าหมายเพราะว่ามันไม่เคลียร์มันไม่ขาด ใช่ไหมถ้าเราก้าวข้ามความคิดตัวเองได้เราไม่ทะเลาะกับตัวเองเห็นไหมไม่หยุมหยิมกับตัวเองไม่หยอดแหย่ไม่หย่อนยาน นะ ขอบคุณมากครับพี่หญิงนะถ้าเราไม่ทะเลาะ กับตัวเองก็เป็นเรื่องที่ดีนะเมื่อกี้เราไม่ทะเลาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อมาเราห้ามทะเลาะกับตัวเอง ต้องไม่ทะเลาะครับเช่นคิดอยากจะหยุดทำนะคิดไม่ดีกับตัวเองนะอะไรที่ไม่เก่งอะไรที่ไม่เป็นเนี่ยเราก็สามารถปรับเปลี่ยนพัฒนาได้ นะและหลังจากนั้นเราก็ นะขจัดความคิดตัวเองให้หมดจดอะไรที่ไม่มั่นใจก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเติมเต็มค่อยๆพัฒนาผมเติมเต็มพัฒนาตัวเองเยอะมากนะผมจากไม่เคยอ่านหนังสือผมก็ต้องอ่านหนังสือให้เยอะ อ่าเป็นคนที่อ่านหนังสืออ่านตำรับตำราเยอะมากนะครับพัฒนาทุกรูปแบบนะเพื่อเพื่ออนาคตของตัวเราเอง นะฉะนั้นในการเรียนตัวต่อตัวก็คือเราต้องประกบโค้ชหรือคนสำเร็จของเรานั่นเองนะครับเราอยากจะเก่งสินค้าก็กินใช้มันอ่านมันให้เยอะๆศึกษามันให้มากๆนะอันนี้ก็นะวิธีแก้และพัฒนาตัวเองเพราะองค์ประกอบความสำเร็จเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นในด้าน product ก็ดีในด้านบริษัทก็ดีในด้านแผนการตลาดก็ดีและแบบอย่างคนสำเร็จเนี่ยก็มีเยอะแยะแต่เคล็ดลับเนี่ยก็คือยกตัวอย่างบางคนเนี่ยนะทะเลาะกับคนใกล้ตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คนใกล้ตัวไม่สนับสนุน ฝืนไปก็ไปได้ไม่ไกล นะแล้วสุดท้ายบางคนเนี่ยชอบทะเลาะตัวเองอันนี้ก็อันตรายนะครับเพราะองค์ประกอบมันสมบูรณ์นะแต่เราดันไม่ข้ามนะก้าวไม่พ้นข้ามไม่ได้ก็คือเรื่องวิธีคิด วันนี้ถ้าเราอยากจะสำเร็จเราต้องเราต้องคิดแบบคนสำเร็จอ่ะ คนคิดลบก็คือคนคนที่ยากที่จะรวยอ่ะนะแต่ถ้าคนคิดบวกเนี่ย โอกาสที่จะสำเร็จโอกาสที่จะร่ำรวยมันก็ง่ายนะถ้าให้แปลเข้าใจง่ายๆคือคนคิดลบคือคนจนคนรวยคือคิดบวกนั่นเองนะครับนะฉะนั้นนะการที่เราก้าวข้ามตัวเองการที่เรานะครับ บอกตัวเองว่ายังไงเราก็ต้องสำเร็จยังไงเราก็ต้องไปได้ถึงเป้าหมายนะถ้าเราคิดแบบนี้เป็นอย่างนี้ได้นะบอกตัวเองเลยครับโอ้ยคนอื่นทำได้ฉันทำได้คนอื่นสำเร็จได้ฉันสำเร็จได้บอกตัวเองแบบนี้ ย้ำกับตัวเองแบบนี้แล้วก็อยู่ใกล้ชิดอยู่ใกล้ๆคนที่สำเร็จนะก็ทำอยู่แบบนี้แหละนะทุกท่านครับนะวันนี้นำมาก็มาขอสรุปเป็นภาษาพี่น้องไทยใหญ่นะเผื่อให้กับทีมงานที่อยู่ทางรัฐฉานนะหรือคนที่นะนิยมชมชอบนะภาษาบางครั้งฟังภาษาอื่นแล้วเอ๊ะไม่เข้าใจแต่ฟังภาษาตัวเองแล้วรู้สึกมั่นใจ รู้สึกตัดสินใจนะผมก็ยินดีนะครับที่จะนะยึดมั่นและเป็นแบบอย่างให้กับทุกคนนะที่จะนำหลากหลายภาษาการที่เราเก่งหลายภาษาเนี่ยนะเป็นเป็นเป็นโอกาสนะอันที่หนึ่งเป็นโอกาสอันที่สองทำให้เราเนี่ยนะครับแขนขาเรายาวขึ้นอันที่สามความมั่นใจก็ดีนะครับมันจะส่งเสริมให้เราเนี่ยไปได้ไกลกว่าคนอื่น นะผมต้องขอบคุณงานงานเครือข่ายงานซูเรียนจริงๆนะที่ทำให้ผมเนี่ยได้สามารถนำภาษาบรรพบุรุษของผมเนี่ยได้มาถ่ายทอดได้มาแบ่งปัน นะวันนี้ย้อนอขออนุญาตขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ตั้งใจที่จะเรียนรู้อย่างมีวินัยเพราะการเรียนรู้มันคือช่องทางมันคือตัวนะครับ ตัวปรับเปลี่ยนทำทำให้เราจากยากเป็นง่ายนะจากไม่สำเร็จจะสำเร็จจากทำไม่ได้ก็จะทำได้นะมีวิธีเดียวแต่การที่เราเป็นนักเรียนที่ดีเนี่ยนะเหมือนคำหนึ่งคำที่เขาบอกเอางากับถั่วมาคั่วรวมกันเนี่ยงามันจะไหม้ก่อนแปลว่าอะไรรู้ไหมฮะแปลว่าเรานะอย่าเรียนอย่างเดียวต้องเรียนไปทำไปมันก็จะนะเกิดความสมดุลนั่นเอง